สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับต๋องฟอร์ดโปรดีนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเจ้ารถยนต์ XLT นะครับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับมาพร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะแนะนำโปรโมชั่นนะครับรุ่นนี้นะครับที่ผมตกแต่งให้ลูกค้านะครับจะมีส่วนลดช่วยดาวน์พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ มาชมกันเลยนะครับว่าตัวนี้ผมแต่งอะไรให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ผมจะแต่งเป็นนะครับหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ มาพร้อมกระจังหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับเป็นดวงสีขาวแบบนี้นะครับ ฟอนต์นะครับจะเป็น F O R D นะครับสีดำเงานะครับผมในส่วนของนะครับสกู๊ปด้านบนนะครับสกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับมาพร้อมแรดสีดำนะครับส่วนตรงกลางนะครับตัดด้วยสีดำด้านนะครับผม ในส่วนของกันชนนะครับ กันชนตัวนี้ผมทำเป็นสีนะครับดำด้านนะครับส่วนกันแข้งตัวนี้ทำเป็นสีดำนะครับสีดำด้านนะครับผม ในส่วนของชุดครอบนะครับชุดครอบไฟหน้าตัวนี้ผมก็มีติดตั้งให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับผม ในส่วนของซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อตัวนี้เป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะครับมาพร้อมหมุดสีเงินนะครับผมซุ้มล้อตัวนี้ไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะครับเป็นติด สาม เอ็ม นะครับพร้อมยิงซิลิโคนนะครับเพิ่มความแข็งแรงอีกทีหนึ่ง ในส่วนของล้อนะครับล้อตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นล้อสิบหกนิ้วนะครับพร้อมยาง Monster เอ ที สอง นะครับลายออฟโรดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดครอบแก้มนะครับผมเปลี่ยนเป็นครอบแก้มสีดำด้านนะครับปกติตัวนี้จะเป็นสีนะฮะโครเมียม แล้วก็ในส่วนของราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้ผมติดเพิ่มให้ลูกค้าไปนะครับเป็นสีดำด้านรุ่นนี้ราวหลังคาจะไม่มีมาจากโรงงานนะครับตัวนี้ผมติดเพิ่มให้ลูกค้า นะครับ ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับตัวนี้ก็มีติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าทุกคันนะครับผม อ่า มาดูในส่วนของ ชุดครอบอีกทีนะครับ ตัวนี้เบ้ากันรอยนะครับเบ้ารอยมือจับนะครับมาพร้อมฮะเรนเจอร์สีแดงนะครับผม ฝาครอบน้ำมันนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเหมือนกัน มาดูส่วนของด้านท้ายนะครับผมมีติดตั้งเป็น อ่า Outlander นะครับ ตัวนี้ให้ลูกค้าเพิ่มนะครับ นะครับเหล็ก roll bar ด้านหลังนะครับผม ของ Outlander นะครับตัวนี้สวยงามใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของครอบท้ายนะครับครอบไฟท้ายตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มให้เหมือนกัน มาดูส่วนของกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับมาพร้อมห่วงลากจูงสีแดงนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็ครอบกระบะท้ายนะครับเต็มบานมาพร้อมฟอนต์นะครับ F O R D นะครับ ตัวสีดำตัดขอบสีแดงนะครับผมติดเพิ่มให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่งนะครับ ตัวนี้ที่ผมแต่งให้ลูกค้าไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด หรือจะ add คิว อาร์ Code ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ รบกวนนะครับ ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ